คำ adjective ที่เอาไว้อธิบายคนที่มีลักษณะแบบตัดสินใจไม่ได้จะเลือกเขาหรือเลือกเธอ จะเลือกลิปสติกสีแดงหรือสีชมพูก็จะมี adjective มาอธิบายลักษณะอาการที่ตัดสินใจไม่ค่อยได้ A person who's not able to make decisions quickly or effectively, we call them indecisive. Indecisive. Decisive ที่มันมาจากคำว่า decision decision แปลว่าการตัดสินใจทำเป็น adjective decisive decisive แปลว่าคนที่ตัดสินใจได้อย่างเด็ดขาด เติม in เข้าไป พวกที่จะไปไม่ไปอ่ะจะสีชมพูสีแดงดีจะซื้อไม่ซื้อ พวกนี้จะเป็นพวกที่ลังเล ไม่ค่อยมั่นใจ ไม่ค่อยตัดสินใจด้วยตัวเองนะคะ บางครั้งให้คนอื่นตัดสินใจให้ reluctant reluctant hesitant hesitant เช่นคนสองคนที่ดูใจกันมาสักพักหนึ่งนะคะ ฝ่ายชายก็เลยถามฝ่ายหญิงไปว่า Do you love me? Do you love me? คุณรักผมหรือเปล่า ผู้หญิงก็ดูไม่ค่อยมั่นใจ จุดจุดจุด She hesitated and said, I'm not sure. Hesitated แสดงอาการไม่มั่นใจ ดังนั้นหมวดคำ adjective เนี่ยเอาไปใช้ได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็น indecisive indecisive reluctant reluctant hesitant hesitant คืนนี้นะคะจะออกไปเที่ยวกับเพื่อน มีการนัดกันไปว่าใช้ลิปสติกสีแดงแล้วกันเนาะ แต่พอแต่งหน้ารู้สึกว่า เอ้ยลังเลไม่มั่นใจที่จะใช้ก็ um, hesitant um, being hesitant ดังนั้นสรุปก็คือพวก indecisive hesitant reluctant เป็นอาการที่เรา pause. You pause before you do or say something, often because you are not sure about it, because you are uncertain about it. You pause before you do or say something, often because you're uncertain or you're nervous about it. จะทำอะไรถ้าเกิดเรามีความรู้สึกว่ามันจะให้ผลลัพธ์ที่ดี มันจะทำให้เราพัฒนาตัวขึ้นนะคะ ก็ให้ทำต่อไปโดยที่ไม่ต้องมีความลังเล จะพูดภาษาอังกฤษก็พูดออกไปก่อน ฝึกออกไปก่อน